เดี๋ยวนี้เราได้ยินเรื่อง เอ ไอ กันทุกวันเลยใช่ไหมครับ ว่ามันกำลังจะเข้ามาเปลี่ยนโลก เปลี่ยนวิธีการทำงานของเราไปหมดเลย แต่เคยสงสัยกันไหมครับว่า องค์กรข่าวระดับโลกอย่าง Reuters เนี่ยเขาเอาเทคโนโลยีนี้มาใช้งานจริง ๆ ในห้องข่าวยังไง วันนี้เราจะมาเจาะลึกเบื้องหลังเรื่องนี้กันครับ และพอพูดถึง เอ ไอ กับงานข่าวเนี่ยคำถามแรกเลยที่ผุดขึ้นมาในหัวของหลาย ๆ คน ก็น่าจะเป็นคำถามนี้แหละครับ เอ ไอ จะมาแทนที่นักข่าวหรือเปล่า โอ้โห เป็นคำถามใหญ่ที่ท้าทายไม่เฉพาะคนในวงการสื่อนะ แต่รวมถึงทุกสายงานสร้างสรรค์เลยก็ว่าได้ แต่สำหรับ Reuters นะครับ เขามีคำตอบที่ชัดเจนมากในเรื่องนี้ ปรัชญาของเขาก็คือการผสมผสานครับ คือการเอาความสามารถของ เอ ไอ มารวมกับการตัดสินใจของมนุษย์ นี่แหละครับคือแก่นหลักที่เราจะเห็นกันในวันนี้ ว่ามันไม่ใช่เรื่องของการแทนที่ แต่เป็นการทำงานร่วมกันเพื่อเสริมพลังให้กันและกัน โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มดูกันที่ส่วนแรกเลย ว่า เอ ไอ เนี่ยเข้ามาเป็นเหมือนกับเพื่อนคู่คิด หรือเป็นผู้ช่วยดิจิทัลให้นักข่าวได้ยังไง และมันช่วยเสริมพลังให้ห้องข่าวยุคใหม่ได้ยังไงบ้าง ตัวเลขนี้เนี่ยบอกเลยว่าน่าสนใจมาก หกสิบเปอร์เซ็นต์ครับ นักข่าวของ Reuters กว่าครึ่งกำลังใช้ เอ ไอ เป็นเครื่องมือช่วยทำงานกันอยู่แล้วในปัจจุบัน ไม่ใช่เรื่องของอนาคตเลยนะครับ แต่มันคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ๆ ในห้องข่าวระดับโลกแล้วตอนนี้เลย แล้วไอ้เครื่องมือที่ว่าเนี่ยมันมีอะไรบ้าง คือหลักๆ เลยนะ เขาใช้กันตั้งแต่ขั้นตอนการหาประเด็นข่าวเลยครับ ด้วย เอ ไอ ที่ชื่อว่า Lynx Insight ไปจนถึงการจัดการไฟล์วิดีโอแบบอัตโนมัติ การตรวจสอบข้อมูลที่คนทั่วไปส่งเข้ามา แล้วก็การสรุปรายงานผลประกอบการที่มันซับซ้อนมากๆ ให้เข้าใจง่ายขึ้น ทีนี้มาดูพระเอกของงานกันหน่อย ที่ชื่อว่า Lynx Insight ครับ ตัวนี้เป็นแพลตฟอร์ม เอ ไอ ที่ Reuters เขาสร้างขึ้นมาใช้กันเองเลย หน้าที่ของมันก็คือการไปขุดคุ้ยข้อมูลจำนวนมหาศาล เพื่อหาเทรนด์หรือหาอะไรแปลก ๆ ที่น่าสนใจ พูดง่าย ๆ เลยนะ มันก็เหมือนกับมีนักวิเคราะห์ข้อมูลอัจฉริยะ ที่คอยชี้เป้าว่า เฮ้ย ตรงนี้น่าจะมีข่าวซ่อนอยู่นะ แล้วนักข่าวค่อยไปตามสืบต่อในเชิงลึก อันนี้เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่เห็นภาพชัดมากเลยครับ เขาเรียกว่า Super Summaries ลองนึกภาพตามนะครับ เวลาบริษัทใหญ่ ๆ เขาประกาศผลประกอบการเนี่ย ข้อมูลมันจะเยอะแล้วก็ซับซ้อนมากใช่ไหมครับ ขั้นแรกเลยคือ เขาจะให้ เอ ไอ เนี่ยไปอ่านข้อมูลทั้งหมดก่อน แล้วก็สรุปออกมาเป็นฉบับร่างที่กระชับ และมีแต่ข้อเท็จจริง แต่ขั้นตอนสุดท้ายที่สำคัญที่สุดก็คือ นักข่าวที่เป็นคนจริง ๆ เนี่ยแหละครับ จะเข้ามาตรวจทาน แก้ไข แล้วก็กดเผยแพร่ เห็นไหมครับว่าคนยังเป็นคนตัดสินใจสุดท้ายเสมอ แต่ว่าเรื่องราวมันยังไม่จบแค่นั้นนะครับ เพราะว่า เอ ไอ ของ Reuters เนี่ย มันทำอะไรได้มากกว่าการช่วยงานในห้องข่าวซะอีก เขาเอาไปต่อยอดครับ สร้างเป็น Products ทางธุรกิจที่ทำเงินได้จริง ๆ ด้วย ก็คือการเอา เอ ไอ มาสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับลูกค้าในกลุ่มอื่น ๆ ด้วย ผลิตภัณฑ์ที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูลนั่นเอง มีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะ Co-Counsel เป็นเหมือนผู้ช่วย เอ ไอ สำหรับนักกฎหมายกับผู้เชี่ยวชาญด้านภาษีโดยเฉพาะเลยครับ แล้วก็ยังมีบริการวิเคราะห์ความเสี่ยงทางธุรกิจ ที่ใช้ เอ ไอ ช่วยทำรายงานสรุปให้ แล้วที่น่าสนใจมาก ๆ อีกอย่างก็คือ เขาเอาคอนเทนต์ข่าวของ Reuters เนี่ย ไปให้บริษัทอื่นเช่าใช้เพื่อฝึก เอ ไอ ของตัวเองด้วย แต่แน่นอนว่าอยู่ภายใต้ข้อตกลงที่รัดกุมนะ ทีนี้อะไรล่ะ คือเคล็ดลับเบื้องหลังที่ทำให้การทำงานร่วมกันระหว่างคนกับ เอ ไอ ของ Reuters เนี่ยมัน work เรามาดูหลักการที่เขายึดถือกันครับ หัวใจสำคัญที่สุดเลยขององค์กรข่าวก็คือความน่าเชื่อถือใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเรื่องความโปร่งใสเนี่ย Reuters เขาซีเรียสมาก เขามีนโยบายชัดเจนเลยว่า ถ้าคอนเทนต์ชิ้นไหนถูกสร้างโดย เอ ไอ เป็นหลัก เขาจะบอกผู้อ่านอย่างชัดเจน เพื่อรักษาความไว้วางใจนี่แหละครับ ภาพนี้อธิบายได้ดีที่สุดเลยครับ มันคือการแบ่งงานกันทำอย่างชัดเจน ฝั่งซ้ายคือสิ่งที่ เอ ไอ ทำได้ดี อย่างเรื่องความเร็ว การจัดการข้อมูลเยอะๆ การมองหาแพทเทิร์น ส่วนฝั่งขวาคือสิ่งที่มนุษย์ยังต้องทำและทำได้ดีกว่า นั่นก็คือการตัดสินใจขั้นสุดท้าย การดูแลเรื่องจริยธรรม การให้บริบท แล้วก็การเล่าเรื่องที่มันกินใจ มันไม่ใช่การแข่งกันครับ แต่มันคือการเติมเต็มซึ่งกันและกัน เอาละครับ มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้ว เรามาดูกันว่าทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับอนาคตของวงการข่าวบ้าง ถ้าจะให้สรุปเป็นข้อ ๆ เลยนะครับ ข้อแรกคือ เอ ไอ เป็นเหมือนผู้ช่วยดิจิทัลครับ ไม่ใช่นักเขียน มันเข้ามาช่วยให้งานมีประสิทธิภาพมากขึ้น ทำให้นักข่าวมีเวลาไปทำงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ หรืองานสืบสวนเชิงลึกมากกว่าเดิม แล้วมันก็ช่วยเปิดมุมมองใหม่ๆ จากข้อมูลที่คนธรรมดาไม่มีทางวิเคราะห์ได้หมด แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็ยังเป็นการกำกับดูแลโดยมนุษย์ครับ ส่วนนี้ยังไงก็ขาดไม่ได้ สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามที่น่าคิดเอาไว้ครับ ว่าในอนาคตที่ เอ ไอ มันเก่งขึ้นเรื่อยๆ ฉลาดขึ้นทุกวัน จุดไหนล่ะครับ ที่จะเป็นเส้นแบ่งบางๆ ระหว่างการเป็นแค่เครื่องมือ กับการเป็นผู้สร้างสรรค์ เป็นคำถามที่ท้าทายพวกเราทุกคน ไม่ใช่แค่ในวงการสื่อ แต่ในทุกๆ วงการเลยครับ